สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Bongkot Nan C ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ What's on my phone นะคะ ก็ iPhone เรานะคะก็เป็น my new phone นะคะเพิ่งได้ตอนประมาณสองทุ่มเก้านาทีประมาณนั้นโอ้โหมีการนับนาทีแต่อาจจะไม่ใช่ประมาณนั้นก็ได้นะแต่เป็นว่าได้ตอนสองทุ่มอะค่ะประมาณสองทุ่มสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้มานะคะแบบดีใจมากคือพอเราสั่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ห้า เมษายนนะคะแต่วันนี้วันอังคารที่เจ็ดเมษายนแล้วนะก็แบบเร็วมากเวอร์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็แบบดีใจมาก คือแบบพ่อเราบอกว่ามาส่งวันศุกร์แต่ว่ามันส่งวันนี้ จริงๆตอนเช้าเรามีความสังหรณ์ใจนิดหน่อยนะคะว่าวันนี้พัสดุจะมาส่งป่าวะเพราะว่าคือพ่อเราให้ส่งไปที่ทำงานอะไรอย่างนี้ โอเคไม่พูดมากขอพูดแค่ว่าชื่อรุ่นนะคะชื่อ Redmi Note แปดนะคะแต่ว่าเราขอไม่เอากล่องให้ดูนะเดี๋ยวเอาหยิบตัวเครื่องให้ดูนี่จะเป็น Redmi Note แปดนะคะนี่สีน้ำเงินนะกล้องมันมืดๆอะทุกคนทำไม why not ทำไมกล้องมืดๆล่ะ ปรับความสว่างมันจะสว่างตรงไหนเลย อุ้ยแต่มืดลงมันมืดได้มันไม่สว่างคน ฮะ โอเคนี่ก็จะเป็น สีน้ำเงินขอโทษสำหรับเสียงรบกวนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินสีชื่ออะไรวะ ไม่รู้อะ blue blue อะไรสักอย่างนะคะทุกคนเนี่ย สีน้ำเงินแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มสแกนนิ้วนะคะเป็นสแกนนิ้วด้านหลังนะสังเกตชัดเจนเลยนะคะว่าเฉดสีมันไม่เหมือนกันแปลว่ามันมีความทำให้สีที่ต่างกันมีความกลมกลืนกันทำให้สีเดียวกันเอ้ยไม่ใช่พูดใหม่พูดใหม่ มันมีความทำให้สีเดียวกันต่างแตกต่าง ทำให้สีเดียวกันมันแตกต่างกันได้เออก็ตอนนี้นะคะยังไม่เปิดเครื่องนะเพราะว่าพอเราอัปเดตอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่โคตรดีแบบเราดูรีวิวมาแบบเฮ้ยนี่เครื่อง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรอ อะไรอย่างนี้นะคะแบบ นี่ไม่ใช่เครื่องหลักหมื่นนี่เครื่องหลักพันคือแบบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ จริงๆตอนแรกอยากจะซื้อนี่บ้างอะสมาร์ทโฟนราคาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะเพราะว่าแต่ว่าบ้านเราไม่ได้ใช้ ดี แท็ก ไง เออเขาไม่ได้จ่ายคือทุกอย่างที่พูดมาวันนี้ไม่ได้จ่ายหมดนะคะ ไม่ได้จ่ายนะไม่ได้จ่ายเลยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในโทรศัพท์เรามีอะไรคืออ่ะพูดสั้นๆว่านี่คือรุ่น Redmi Note แปด สีน้ำเงินจบนะคะแต่ถ้าบอกนอกเรื่องคือเป็นเครื่องใหม่นะคะได้วันนี้ตอนสองทุ่มกว่าๆสองทุ่มประมาณสองทุ่มไม่เกินสองทุ่มสิบห้านะคะโอเคเราไปดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างค่ะไปดูกันเลย และนี่นะคะก็จะเป็นเครื่องนะคะเปิดมา อุ้ยข้างขวาโทษที ไล นี่นะคะ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือแบบสวยมากทุกคน เลื่อนขึ้นไปนะคะ แล้วก็กรอก password ได้เลย อันนี้เราใช้ password เดียวกับแท็บเล็ตเนาะที่ถ่ายเนี่ย เข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้จัดอะไรเลยนะ เพราะว่าแบบว่าเพิ่งได้มาเมื่อ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
โอ้ย คือแบบเพิ่งได้มาเมื่อเกือบสองชั่วโมงที่แล้วนะคะ มันเกือบสองชั่วโมงที่แล้ว เกือบนะ ใช้คำว่าเกือบคือยังไม่สองชั่วโมงเลย ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลย แล้วก็เราจะไปเปลี่ยนทันได้ไงล่ะทุกคน ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เพิ่งได้โหลดแอปพลิเคชันอะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะคะ ก็แบบเพิ่งได้โหลดแค่แบบพวกไลน์พวก พวกอะไรก็ตามนะคะ ที่ขี้เกียจพูดนะคะ เราต้องรีบพูดกันนะคะ เผื่อมีอะไรได้ใช้เราจะได้รวบไว้แล้วก็จะได้จัดแล้วเราจะจัดใหม่หมดเลยค่ะทุกคน เพราะเราไม่ชอบการที่ใช้ตามทุกคนอะไร เดี๋ยวเราพูดถึงคนดูหรือเปล่าไม่ใช่ นี่นะคะจะเป็น เออเราพูดไปแล้วนี่หว่า โอเคนะคะเรารีบมาดูกันเถอะทุกคน เพราะเราพูดไปแล้วว่ามันเป็นสีน้ำเงิน โอ้ย Redmi Note แปดแล้วก็ได้ได้มายังไง โอ้ยเราพูดซ้ำซ้ำซ้ำตอนเนี้ย มันจะสี่นาทีอยู่แล้วยังไม่ได้รีวิวเครื่องเลยอะ นี่นะคะ เข้ามาก็จะมีพวกแอปพวกนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่สามหน้าด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าหลักแล้วก็จะมีหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี Hey you แล้วก็จะเป็นหน้าตรงนี้ อัปเดตเรียบร้อย โอเค โอ้ทุกคนเราขอโทษกับเสียงรบกวนนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นเบราว์เซอร์นะคะ คือเราใช้เป็นของเด็กนะคะ ซึ่งมันจะดู YouTube ไม่ได้กด Subscribe ไม่ได้นะคะ ถ้าเราจะดูเราต้องมาดูในเบราว์เซอร์ อืม มีเบราว์เซอร์ มีแกลเลอรี่ การตั้งค่านะคะ เราไม่สามารถขึ้นได้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีการอ่านหน้าจอ อะไรอีกเนี่ย แล้วก็จะมีเป็นทีมนะคะ แล้วก็จะมีเป็น มี Google ค่ะ ซึ่ง Google เนี่ยนะคะ มันก็จะมีเป็นตรงนี้เลยนะ ก็จะมีตรงนี้เป็นเก้าแอปนะคะ แล้วก็นี่ที่เราพูดมาในเบราว์เซอร์หน้าตาเป็นอย่างนี้ คือเครื่องเก่าเบราว์เซอร์หน้าตาเป็นสีม่วงนะคะ การตั้งค่านี้ก็เป็นสีส้ม แกลเลอรี่ นะคะ แล้วก็มีทีมตรงนี้ทีมไม่รู้ว่าไปทำอะไร อ๋อ ทีมไปเลือกภาพตรงนี้ปะเรากลัวทำมือถือตกจังเลยทุกคน อุ้ยสวยมากทุกคนดูมันมีทีมฟรี โคตรเทพนะคะ นี่คือมือถือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอเคนะคะ แล้วก็จะมีเป็นความปลอดภัยนี้ไม่รู้ทำอะไรแต่รู้แค่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการตั้งค่า มีเครื่องมือนะคะ เอาทำไมการตั้งค่ามันออกมา เออ เออช่างเถอะ มีเครื่องคิดเลขนะคะ มีนาฬิกาเนาะ สีชมสีส้มหมดเลยละ เดี๋ยวเปิดเทอมน่าจะได้ใช้นะคะ นาฬิกา มีวิทยุนะคะ อุ้ย วิทยุแล้วก็มีบันทึกเสียง เฮ้ย บันทึกเสียงดีนะคะ บันทึกวิดีโอหน้าจอ เฮ้ย แล้วบันทึกได้แล้วจ้า เดี๋ยวบันทึกในคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่าเราขี้เกียจ มีตัวสแกนนะคะ มีตัวสแกน แล้วก็จะมี เอออันนี้คือ ดาวน์โหลดนะคะ แล้วนี้จะเป็นเข็มทิศ แล้วนี่เป็นเครื่องชุดเครื่องมือซิมนะคะ ตรงนี้จะเป็นรีโมทอะไรไม่รู้นะคะ ไม่เคยใช้เนาะ อาจจะเชื่อมกับทีวีเนาะ Play Store ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีกล้อง มี Chrome นะคะ มีข้อความสำหรับตรงโทรศัพท์นี้ ซึ่งเรายังไม่มีเบอร์ใครเลยปะหรือมีแล้วไม่รู้นะ อ๋อ ยังไม่มีเลยนะคะ ยังไม่มีเบอร์อะไรเลยเนาะ มีล่าสุดก็ไม่มีแล้วค่ะ รายชื่อติดต่อ อุ้ยรายชื่อติดต่อมี แต่ เออ เป็นรายชื่อติดต่อที่ทุกคนจะต้องมี เออ เดี๋ยวเราเมมเบอร์เพื่อนสนิทเราก่อนนะคะ พ่อ ไปเป็นกันทุกคนโอเคนะคะ ก็จะมีมือถือแล้วก็จะเป็นข้อความเนาะข้อความก็คือหน้าตาปกติเลยนะคะ แล้วก็โอ้ยจะพูดเสียงเหนือเพื่อ ก็จะมีเป็นโครมแล้วก็กล้องนะคะ กล้องคือแบบเออแทงมากเลยนะคะแบบโคตรดีอะเนี่ยดูดิทุกคน กล้องคือแบบเนี่ยดูกล้องคือโคตรชัดนะคะ โคตรคมไม่เหมือนมือถือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ พูดอีกแล้ว มี สี่สิบแปด เอ็ม ด้วยอะคืออะไรอะไม่รู้อะแต่รู้แค่ว่าชัดโคตร เราจะลองถ่ายรูปแท็บเล็ตนะคะ
คุณคะ
นี่นะคะก็จะเป็นรูปแท็บเล็ตดีนะคะ
คุณหารมานี่แล้วเดี๋ยวดูข้าว
มันชัด อู้ชัดมากเลยนะทุกคน
เอาฟางมาเร็ว
นี่ ทุกรุ่นเราไม่เข้าใจว่า
สี่ทุ่มแล้วปิดค่ะ มาข้าวมาลูก
เราไม่เข้าใจว่าทำไมทุกรูปมันจะต้องเขียนว่า Redmi Note เออสงสัยโฆษณาของตัวเองไหม
อ้าว ตักตักตัก
นี่นะทุกคน
ตักน้ำ
แต่มันจะกลับหัวนะเพราะเราใช้เพราะเราจะใช้เป็นแบบ
น้
กล้องหน้านะคะ แล้วก็จะเป็น
แล้วไหนอะผลงานข้าวอ่ะ
มีวิดีโอสั้นด้วยวิดีโอสั้นไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรนะคะ
อันเนี้ยเหรอลูก
มี slow motion ด้วยนะ
อืม
มี slow motion ดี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 นะคะ
ไปนอน ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อต้องทำงานนะไปกันนะ
โอเค แล้วตอนนี้สี่ทุ่มตรงแล้วนะคะทุกคน
ไปแล้ว
โอ้ยแต่ทุกคน
หมายพ่อทำ
แล้วก็จะมีเป็นหน้าจอที่สองนะคะ คือเราจะมีหน้าจอแรกแล้วก็หน้าจอที่สอง
ไม่มีหมดเล็บมันต้องมันต้อง
มีสภาพอากาศนะคะ แล้วก็มีปฏิทิน แล้วก็จะมีตัวจัดการไฟล์ที่พวกนี้คือไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วก็แบบมีความความสะอาดในเนูอุ้ยทำความสะอาด อุ้ยอุ้ยทำความสะอาด เพลงนะคะ เพลงก็เออปกติเนาะ เราก็เห็นเลยมีวิดีโอบันทึกย่อนะคะ แล้วก็จะมีแอปเพิ่มเติม ซึ่งมันลงมาให้เรา Netflix นะคะ แล้วก็สมัครไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็คือ ตอนแรกที่เรามาเปิดอ่ะ มันลงอันนี้ให้เราด้วยเว้ย มันลง เกมให้เราด้วยสี่เกมเลยนะ มันลงให้เองโดยที่เราไม่ได้โหลดนะคะ แบบเหมือนเหมือนเป็นแอปที่มากับตัวเครื่องแต่สามารถลบได้อย่างนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเราเอา Netflix ออกมาจากตรงแอปเพิ่มเติมก่อนนะคะเป็นแอปที่เราจะใช้เนาะ เปล่าวะออกนี้ไหมปึ๊บ ไม่ได้เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่าขี้เกียจ นะคะ แล้วก็จะมีเป็นบริการหัวข้อเสนอแนะนะคะ มีมี community แล้วก็มีเป็น Lazada นะ Lazada Lazada ขี้เกียจลบนะคะ เดี๋ยวเผื่อได้ช้อปปิ้ง Family Link นะคะ แล้วก็ที่เหลือคือแบบที่เราอ่านมาทั้งหมดคือไม่ได้ใช้ ต่อไปเราจะใช้นะคะ มีประมาณ ห้าแอปนะคะ ตอนนี้ใช้อยู่ห้าแอปเองนะ คือแบบ แล้วดูเครื่อง โอ้โห ดูแอปเครื่องดิ มีใช้แค่ห้าแอป มี ไลน์ มี Messenger นะคะ ไลน์ ไม่สามารถเปิดให้ดูได้ เอ่อ Instagram เปิดได้ค่ะทุกคน เรามีสอง Instagram เพราะว่าตอนนี้เรายังใช้สอง ไอ ดี อยู่นะคะ นี่นะทุกคน นี่ นี่นะคะ จะเป็น Instagram ของเรานะคะ ชื่อ เอ เอฟ จี เอช เอช เอ็น เค เค ห้าห้า นะคะ คือทุกคนรู้ว่าชื่อของในเครื่องนี้นะคะ กับในเครื่องนี้นะคะ ทุกเครื่องนะคะ จะมาจาก Roblox หมดเลยนะ เราคิดว่าชื่อใน Roblox มันเก๋ ต่อให้เราชอบเล่นใน เอเดนก็เถอะ แต่ว่าเราคิดว่าชื่อใน Roblox มันเก๋นะคะ เราก็เลยเอา Roblox เออเราลืมบอกไปนะคะ หรือบอกไปแล้วไม่รู้นะ แต่เราจะบอกอีกรอบว่า ทุกอย่างใน นี้นะคะ ทุกอย่างในคลิปนี้ไม่ได้จ่ายนะคะ มือถือก็ยังไม่ได้จ่ายแบบหมายถึงว่า ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรอย่างงี้นะคะ โอเค ต่อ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  ไอ จี นะคะ ก็จะเป็น F G H H K K นะคะหน้าเป็นหน้ายิบยองแจนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะชอบมากทุกคน ทุกคนดู นี่คือไลอันไลอันตอนที่แบบยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะดูดิ โคตรน่ารักอะโอ้ เหมือนไข่เลยอะไข่ไข่ไก่อะเคยเห็นปะเออต้องเคยเห็นด้วยแหละ นี่นะคะ อย่าลืมไปกด follow กันด้วยนะคะ A A F G ทุกทุกอันพิมพ์เล็กหมดนะ A F G H H N K K ห้าห้า นะคะ ยูบยองแจแบบนี้นะ แล้วก็จะมี Facebook นะคะ Facebook ก็ไม่ได้ใช้เลยนะ Facebook คือแบบใช้ไม่ค่อยเป็นนะคะ จะชอบใช้แค่ Messenger นะ นี่นะคะ สามารถไปกดติดตามได้เนาะ มีฟังเป็นชื่อฟางสืบนะคะ คือหน้าหน้าจอเป็นรูปหมาสองตัวเนี่ย F A N G แล้วก็เว้นนะคะ F กับ S ตัวใหญ่นะ แล้วก็ S U E B นะคะ แล้วก็นะคะจะมีเป็นเกม Identity V นะคะ แล้วก็จะเป็นแอป Zoom นะคะ แล้วก็จะเป็นแอป Lens ค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ นี่คือ สิบ นาที สามสิบ วิแล้วคือแบบ โอเค แล้วก็ฝากถึงเฟิร์นนะคะ ถ้าเฟิร์นเห็นคลิปนี้นะคะ อ่านตรง description หรือว่าใครก็ตามนะคะ อ่านตรง description ได้เลยนะคะ แต่ว่า เฟิร์นถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็เดี๋ยวไลน์มาเลยก็ได้นะคะ อืม